สวัสดีครับผมวรุษวรธรรมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hub of Health นะครับศูนย์กระจายข้อมูลสุขภาพครับวันนี้ครับเราจะมาเพิ่มข้อมูลสุขภาพกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท PrimeLife นะครับโดยมีกูรูผู้รู้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับคุณเอชุติมาแล้วก็คุณนุ้ยครับเจ้าของบริษัท PrimeLife ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงอะไรกันไป
อาทิตย์ที่แล้วพูดถึงเคลน
อาทิตย์แล้วเรื่อง Cleanze Plus ค่ะ
นะ
อืมเป็นตัวดีท็อกซ์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เรามีอีกตัวหนึ่งวันนี้
ค่ะ
วันนี้ใช่
ก็คือ Vitalite
ถูกต้องค่ะ
อืม
อืมนี่ตัวนี้ฮะ
ไวทไลท์อืม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้แหละค่ะ
Vitalite Plus เหมือนกัน
ใช่
ไม่ใช่ธรรมดามันมีบวกเขาอีก
ใช่ค่ะดีแล้วดีอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดีแล้วดีอีกโดยเฉพาะตัวนี้นี่ ของโปรดของผม
อืม
อืม
ผมชอบมากนะฮะก็คือวันวันหนึ่งเนี่ยผมก็ทานเยอะเลยหลายซอง
ได้ข่าวโอทานเหมือน snack เลยนะคะเพื่อนเล่าให้ฟังอ่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าทานเป็นขนมเลยนะคะ
ผมทำเป็นขนมฮะเป็นขนม คือบางบางท่านเนี่ยเวลาเขาใส่ปะบางบางท่านในในซองหนึ่งมีสิบห้าเม็ด
ใช่ค่ะ
นะฮะในซองหนึ่งมีสิบห้าเม็ดบางท่านเนี่ยทานไม่เป็น
อืม ค่ะ
บางคนที่ทานยายากๆเนี่ยจะหยิบสามเม็ดเออหยิบน้ำคืนโอ้ยแย่บางคนเออหยิบแต่ผมเนี่ยก็คือซองหนึ่งเนี่ยผมก็นั่งดูโทรทัศน์ผมก็
เป็น snack อืม
แป๊บแป๊บยิ้มใครใครคุยด้วยยิ้มมาฟันเคี้ยว
ฟันเขียว
อ้าวดี
เออ
ใช่ดีต่อสุขภาพ
บำรุงเหงือก บำรุงเหงือกไง
อ่าใช่
เออ
มันเข้าไปซึมอยู่ตามเหงือกนะใครที่เป็นโรคงโรคเหงือกหายต่างหากจะ
เออ อ่าใช่หายเลยค่ะ
ค่ะ
บอกให้
ดีต่อสุขภาพได้ข่าวคุณโอนี่นอกจากคุณโอทานคนเดียวแล้วยังคุณมีคุณพ่อคุณแม่ทั้งครอบครัว
อืม คือคือตอนแรกผมก็คิดว่าผมไม่ได้รักแบบว่าหูอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่กินนะ
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่ขโมย
เหรอ
ขโมยเห็นเรากินดีไง
เออฮะ
เห็นผมกินดีขโมยกินแน
ค่ะ
่
อืม
คุณพ่อเนี่ยเป็นอะไรนะเลือดออกตามไรฟัน
อ๋อ
อายุเยอะเหรอคะ
อืม ก็บอกคุณพ่ออายุนิดเดียวฮะยังหนุ่มๆอยู่เลยเจ็ดสิบกว่าเท่านั้นเอง อืมก็จริงๆแล้วเป็นเส้นเลือดออกที่ไรฟัน
อ๋อ
เราก็บอกพ่อ พ่อลองทานอันนี้ดูก็แล้วกัน
อ่า
นะมันก็อาจจะช่วยได้ลองดูพอเขาทานเข้าไปปุ๊บโอ้โหอันนี้ติดใจแล้วคือคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะฮะท่านผู้ชมก็อยู่ไกลกันมากบางทีเราจะส่งของให้อะไรให้เนี่ยก็ลำบากบางทีให้แกไปสองสามกล่องแกไปถึงแกไปกินแล้วแกก็หายพอหายปุ๊บแกก็โอ้ยดีเหลือเกินลูกมีอีกไหมอย่างงู้นอย่างนี้
อืม ค่ะ อืม อืม
มี อ๋อส่งมาให้พ่อหน่อยสิอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าได้ได้ได้ก็ส่งไปก็คือปัจจุบันนี้คือยังต้องส่งอยู่
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่งไปปัจจุบันนี้ก็ไม่พอ
อืม
แย่งกันแล้วระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่
ใช่
อ๋อ
แย่งกัน
อ่าฮะ
คุณแม่เนี่ยเป็นเขาเรียกนิ้วล็อก
อ่าอ่าอ่า
โอ้
อ่านิ้วล็อกอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
อย่างนี้เหรอขนาดนี้เหรอ
อย่างนี้ก็ง่อยแล้ว
เออก็ใช่สิเราบอกท่าขนาดนี้เหรอเหมือนชายกลางอ่าอ่าอ่า
ถ้าล็อกเฉยๆล็อกเฉยๆเขาเรียกนิ้วล็อกก็จะล็อกแค่นี้ล็อกแต่ว่ามันจะเอากลับก็ไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
จะเอาออกก็ไม่ได้
มันจะกระดูกด้วย
พอมันล็อกแล้วมันก็จะปวดนะฮะใครที่เคยเป็นนิ้วล็อกเนี่ยจะจะเจ็บมากเลยแล้วก็เป็นตะคริว
ยิ่งเช้าเช้า
เป็นตะคริวที่ขาเวลานอนหลับ
อืม ค่ะ
อ่าคุณแม่ก็แกะไว้ให้ลายสิทานเข้าไป
อืม
เปิ๊บทานไปได้สองอาทิตย์มั้งยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลย ลูกดีจังเลยลูก
อืม
ลูกมีอีกไหม เอาอีกแล้วไงคุณลูก คุณลูกก็ต้องหอบส่งไปให้ที่เชียงใหม่
อืม
คุณแม่ก็ทานมาจนถึงทุกวันนี้นี่ก็ไม่เคยเป็นนิ้วล็อกกับเหน็บเอ่อกับตะคริวอีกเลย
อืม อืม อืม
ไม่เป็นเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมีมีส่วนมีไปไปซ่อมแซมอะไรตรงนั้นได้ยังไง
ดีจังเลย อืม
อืมอ่าก่อนที่จะพูดถึงเรื่องซ่อมแซมของคุณเอล่ะคะ
ของคุณเอเนี่ยคือ
เกี่ยวกับ Vitalite
Vitalite จริงๆแล้วเนี่ยแรกๆเอกินแต่ Cleanze เพราะเอระบบขับถ่ายเสียแต่ว่า Vitalite เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้ทานมันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่อยากทานเพราะว่าผลิตภัณฑ์มันเยอะมากก็
ค่ะ
อืม
อืม
เลยวางไว้ข้างล่าง
อืม
ตอนนั้นคุณพ่อมาที่บ้านตอนนั้นคุณพ่ออายุเจ็ดสิบห้าตอนที่มาที่บ้านนะคะ
อืมอืม
พ่ออายุเจ็ดสิบห้าพ่ออยู่จันทบุรี
อืม
ค่ะ
มานอนที่บ้านทีนี้เอ๊ก็ซื้อเครื่องออกกำลังกายไว้ที่บ้านความที่คุณพ่อน่ะอยากจะลองปั่นดูทีนี้เอฟสตาร์ทคือใช้เลเวลสี่เลเวลที่มันสูงพ่อเขาก็ไม่รู้เขากดสตาร์ท
เอา
หมายถึงสั่นเยอะเลย
มันตั้ง สั่นเยอะมันตั้งมันตั้งไว้ระดับสูงแล้วนะคะระดับคนอายุหนึ่งแต่คุณ
อืม ค่ะ
อืม
พ่อไม่ทราบอ่ะคุณพ่อก็เห็นเป็นเครื่องออกกำลังกายเขาก็เลย
อืม
อืม
ไปเปิดสตาร์ทกดว่าคุณพ่อเขาว่าเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะมันขึ้นไปสั่นแล้วลงไม่ได้อ่อนแรงก็เลยหล่นมาหัว
อืม
อืม
ฟาดเสร็จเราพยายามจะหาหมอนวดอะค่ะมานวดที่บ้านตลอดคลายเส้นกินนู่นกินนี่กินยาทุกอย่างไม่หาย
อืม
อืม
วันหนึ่งพ่อลุกขึ้นมาตัดต้นไม้ได้วันที่แปด
อืม
เราก็งงว่าเอ๊ยยังนอนอยู่ข้างล่างพะแงบพะแงบอยู่เจ็ดวันวันที่แปดลุกขึ้นมาตัดกล้วยไม้ตัดอะไรเล่นหน้าบ้านเขาทำอะไรเขาเป็นอะไรบอก
อืม
อืม
พ่อพ่อลุกขึ้นได้ไงอย่าโกรธพ่อนะ
อืม
ที่ลูกบอกจะคืนบริษัทคือครั้งแรกคิดว่าเราจะไม่ซื้อเพราะว่าเรากินแต่ Cleanze ไงฮะเราคิดว่า Vitalite เดี๋ยวเอาคืนบริษัทก็ได้มันก็ถ้าไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยพ่ออย่าโกรธพ่อนะช่วยจ่ายเงินให้หน่อย
อืม อืม
บอกจ่ายค่าอะไรพ่อ ไว้เนี่ย Vitalite อ่ะที่วางอยู่หัวเตียงที่พ่อที่ลูกจะคืนอ่ะ
เออ
พ่อไปกินหมดเป็นกล่องกล่องหลายกล่องแล้วช่วยจ่ายเงินให้ด้วยนะ
เออ เออ
แล้วกินลุกขึ้นยืนได้ขนาดนี้ตัดเงินพ่อกินเลยพ่อจะกินเท่าไหร่หนูก็ซื้อให้ขอให้พ่อหาย
อืม เอออืม
พ่อหาย
ลุกขึ้นมาเลย
เดินได้สบายมากทุกวันนี้เธอเล่นเทนนิสวันละห้าเซตอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะพ่ออยู่ที่สนาม
เหรอ
อืม
เทนนิสอยู่ที่พระเจ้าตากสินค่ายพระเจ้าตากสินที่จันทบุรี
ใครไม่เชื่อไปดูได้
อืม
ไปดูได้ค่ะคุณพ่อเล่น
หน้าตาหน้าตาเป็นไงหน้าตาคุณพ่อคุณอ่ะ
คุณพ่อ <laughs> คุณพ่อแก่แล้ว <laughs> ไปถามได้นะคะว่าคุณพ่อเออยู่ที่นั่นคุณพ่อจะเล่นเทนนิสวันละห้าเซตกับพวกอาวุโสด้วยกัน
เออ
อืม
แข็งแรงมากไม่ป่วยไม่เจ็บอะไรเลย
อืม อื
นะคะแข็งแรงมากคุณพ่อกินทุกวันนี้หมดแล้วก็เหมือนคุณพ่อเธอแหละคิดถึงเลยว่าหมดแล้วจะส่งโทรศัพท์มาแล้วก็ส่งที่อยู่ว่าอย่าลืมที่อยู่พ่อเอ๊ะถามพ่อที่อยู่คืออะไรส่งมาให้หน่อย
ม เออเออ โทรมา เออ
<laughs> อย่าลืมพ่อ
<laughs> นี่นี่ผมจะแอบกระซิบนะฮะท่านผู้ชมของผมเนี่ยเวลาส่งไปเนี่ยผมต้องต้องต้องแอบกระซิบไปเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ว่าแม่ของแม่เนี่ยส่งวันนี้นะถึงวันพุธนะให้ไปรอหน้าบ้าน
อ่า
อ่าอ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวแย่งกัน
โอ้
<laughs> แต่ทุกวันนี้ก็คือติดมากไปต่างจังหวัดเนี่ยยังไงผมต้องแบบต้อง
พกติดตัวตลอด
ต้องพกไปเลยแพ็คไปเลยอืม
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยอึดอัดใจมากเลยเพราะว่าน้ำท่วมไม่รู้จะไปเอาของไงของหมดแล้วคุณนุ้ย
สัตว์ก็เอาหน้า
อืม
ไม่ได้สต็อก
บ้านไงน้ำท่วมสาหร่ายมันขึ้นเธอก็ขูดขูดสาหร่ายพวกนั้นกิน
ไม่มีสต็อกอะ
คนละแบบกัน
แบบว่าเรา
คนละแบบกันเหรอ
คนละแบบกัน
เราอยากทานมากเพราะเรารู้สึกว่าเราได้แบบจิตอาสาตอนนั้นเป็นจิตอาสาแล้วเราเหนื่อยง่ายเราอยากจะทานอะไรที่เราแข็งแรงเราทานแล้วมัน
อืม
ค่ะ
รู้สึกแข็งแรงมาก
อืม
และเนี่ยที่เอทานเนี่ยมาจากคุณพ่อจริงๆแล้วเอทานไม่ไม่เหมือนคนทั่วๆไปเพราะเราเป็นโรคหลายโรคเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำเหลืองด้วยอย่างโอทานวันละกี่ซองนะ
อืม สามอย่างขั้นต่ำนะ
สามซองคือเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมคะของเอทานเช้าเนี่ยตื่นมาปั๊บแปรงฟันเสร็จหรือไม่แปรงก็ได้แต่ทานได้สองซอง
อืม อืม
อืม
แล้วก็ตามด้วยน้ำกลางวันก่อนอาหารกลางวันเอทานอีกสองซองเย็นเอทานอีกซองถึงสองซองแล้วกลางคืนก็ทาน
อืม อืม อืม
อืม
Cleanze
อืม
ซึ่งเป็นระบบมากทานแบบนี้ติดกันหนึ่งปีเต็มๆหนึ่งปีนี่คือมีวินัยมากเพราะอยากหายแล้วพอไปเช็คอีกทีหนึ่งคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกายภาพบำบัดแล้วบอกอะไรนะคุณหมอหนูไม่ต้องกายภาพบำบัดแล้ว
อืม อืม อืม
คือยังไงคะกระดูกเข้าที่หรือไงมันไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่ากระดูกกระดูกเนี่ยมันทับเส้นกระจิตแต่มันไม่ชาไม่อะไรแล้วหนูปกติแล้วก็คือแบบไม่ได้เป็นอะไรแล้วเขาก็ระบุว่าไม่เป็นอะไรแล้วส่วนเรื่องฝีเนี่ยตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่กินมาเนี่ยสี่ปีไม่เคยเป็นฝีอีกเลยมหัศจรรย์มากเพราะปกติน้ำเหลืองลบมากน้ำเหลืองแย่มากแล้วไปตรวจเลือดค่ะเอ๊ะจะตรวจเลือดคือตอนทุกวันเนี้ยทุกหกเดือนเนี่ยจะไปเช็คสุขภาพ
อืม อืม
check up ร่างกายที่โรงพยาบาลเขาจะมีให้ตรวจสุขภาพทุกหกเดือน คือตอนทุกวันเนี้ยทุกหกเดือนเนี่ยจะไปเช็คสุขภาพ check up ร่างกายที่โรงพยาบาลเขาจะมีให้ตรวจสุขภาพทุกหกเดือน
อืม
เป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่กินกินผลิตภัณฑ์มาเยอะแยะไปหมดแล้วของบริษัท PrimeLife เอการันตีเลยค่ะเอตรวจเลือดเจาะเลือดออกมาพอคุณหมอเขาส่องกล้องดูเลือดกลุ่มเลือดที่เป็นกลมๆค่ะบอกคุณ
อืม
อืม
เอสามารถให้เลือดผู้อื่นได้แล้วอะเหลือเชื่อป่ะ
อืม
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 เลือดเอดีแล้วอะจากที่แบบสิบเอ็ดปีมานี่แบบว่าไม่เคยให้เลือดใครได้อะเลือดคุณเอแบบต้องมีแต่คนให้เราอะเราไปให้เขาไม่ได้
อืมอืม
แล้วก็แบบความรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์จริงๆคุณนุ้ยพวกเราสองคนก็อยากอยากรู้ว่าคุณสมบัติของ
นั่นน่ะสิ
Vitalite ทำไมถึงได้ช่วยป้องกันปกป้องหรืออะไรหลายๆอย่างให้กับพวกเราสองคนได้
ได้เลยค่ะ คือ Vitalite เนี่ยนะคะเขาอยู่ในตะเขาเป็น อาหารเสริมซึ่งทำเป็นเขาเรียกว่าสาหร่าย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ้านเราจะรู้จักในเชิงสาหร่ายนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือเอลเอลเก้หรืออัลจี
อืม ชื่อของมันเหรอฮะ
ไม่ค่ะเป็นเป็นถ้าฝรั่งเนี่ยเขาเรียกพืชตระกูลแบบนี้เรียกอัลจีนะคะก็คือจะเป็นพืชที่อยู่ในน้ำสีเขียวๆ
อ๋อ ครับ
นะคะไม่ได้มีลำต้นไม่ได้มีใบไม่ได้มีอะไรเลย
เออ
อ่าพืชพืชเหล่านี้จากการมันก็จากการเพาะเลี้ยง
อืม
Vitalite นี่จากการเพาะเลี้ยงอะนะคะซึ่งซึ่งวันนี้เราจะยังไม่คุยเจาะลึกว่าเพาะเลี้ยงยังไงโรงงานที่ไหนวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องทำไมก่อนทำไมถึงช่วยได้
อืม
ใช่ค่ะ
ก่อนนะคะทำไมถึงช่วยได้ Vitalite เนี่ยเเขาจะมีสารอาหารที่เซลล์ของเราต้องการย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเซลล์เราเนี่ยการที่เซลล์เราจะฟื้นฟูตัวเองเวลาอย่างโดนบาดแผลเด็กเนี่ยเขาจะโชคดีนิดนึงเซลล์ของเด็กเนี่ยเวลาโดนมีดบาดปุ๊บแผลจะติดเร็วแผลจะติดเร็ว
เพราะเซลล์สร้างใหม่
เซลล์สร้างใหม่เร็วถ้ายิ่งได้สารอาหารครบถ้วนเนี่ยเซลล์จะยิ่งสร้างใหม่เร็ว
อืม อืม อืม
เราอย่างคนแก่อายุแปดสิบกว่าโดนมีดบาดเถอะค่ะประมาณเป็นเดือนกว่ากว่าเซลล์จะสร้างใหม่
อืม อืม อืม
ฉะนั้น Vitalite เนี่ยเขาสำคัญมากๆสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่เพื่อที่จะเซลล์จะได้สร้างได้เร็วทีนี้เหตุทำไมเซลล์ถึงสร้างได้เร็วเราก็ต้องมาดูกันตรงตรงเหตุเหตุนะคะว่าทำไม
อืม
ทำยังไงเซลล์จะสร้างได้เร็วนะคะฟื้นฟูตัวเองได้เร็ว เซลล์จะฟื้นฟูตัวเองได้เร็วเมื่อได้สารอาหาร นะคะ
อืม
เมื่อได้สารอาหาร
พูดง่ายๆว่าเซลล์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นแค่เซลล์ไม่ใช่ว่าเป็นแค่อะไรมาวางอย่างนี้
ค่ะ
เซลล์ก็มีชีวิตต้องการอาหารเหมือนกัน
มีชีวิต ใช่เซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์ผิวหนังเซลล์
อืม
เส้นผมเซลล์ทุกอย่างในตัวเราทำจากเซลล์หมดเลยมีเป็นล้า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 นเซลล์เยอะมากๆเลยนะคะทุกส่วนของร่างกายทำจากเซลล์ทีนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเรามีรอยตีนกามีอย่างเงี้ยคือยิ่ง
อืม อืม อืม
เด็กๆนี่หน้าใสปิ๊งเพราะเซลล์ผิวหนังเขาสร้างทุกวันของเรานี่ก็เริ่มลดน้อยถอยลงวันนี้จะยังไม่คุยว่าเพราะอะไรลดน้อยถอยลงแต่เรามาคุยเรื่อง
อ่า อืม
Vitalite Vitalite เนี่ยจะมีสารอาหารที่เซลล์ต้องการอันดับแรกเลยสารอาหารโมเลกุลใหญ่ที่ Vitalite มีนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนซึ่งเป็นโปรตีนจากพืชไม่ใช่จากสัตว์ อ่าเป็นโปรตีนจากพืชสีเขียวเลยแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตมีไฟเบอร์เข้มข้นก็คือหมายว่าเหมือนที่คุณโอวรุฒพูดว่าบางครั้งไม่ต้องทาน
อืม
Cleanze Plus ในบางวัน
อืม
คุณโอก็สามารถเข้าห้องน้ำได้เป็นปกติเพราะว่ามีไฟเบอร์
ครับ มีไฟเบอร์อยู่ด้วย
แล้ว ใช่แล้วในใน
อืม
Vitalite เนี่ยยังมีวิตามินต่างๆ
อืม
ที่จำเป็นสำหรับร่างกายเยอะมากเลยมีงานวิจัยด้วยนะคะงานวิ
อืม
แล้วก็มีเอนไซม์เอนไซม์นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุซึ่งแร่ธาตุเนี่ยจะมีเยอะมากแม้แต่ตอนนี้เขา list รายชื่อแร่ธาตุออกมายังโหเยอะมากๆเลยตัวนุ้ยเองก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะซึ่งใน Vitalite เนี่ยมีงานวิจัยจากสถาบันวิจัยสุขภาพแห่งชาติของประเทศไต้หวันนะคะทำงานวิจัยนี้ออกมาร่วมกับรัฐบาลไต้หวันนะคะ
ครับ
แล้วก็ ไวโรคลินิกซึ่ง เป็นเป็นสถาบันวิจัยเกี่ยวกับไวรัสต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนกไข้หวัดหมูไข้หวัด สองพันเก้า จะวิจัยที่ที่สถาบันนี้คือไวโรคลินิกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
อืม
เขาก็ได้วิจัยแล้วค้นพบว่าใน Vitalite นะคะลักษณะเม็ดจะเป็นแบบนี้คือใน Vitalite เนี่ยมีสารอาหารที่เซลล์ต้องการ ที่เซลล์ต้องการนะคะพอเราทาน Vitalite เข้าไปปุ๊บเนี่ยเซลล์จะ Vitalite จะพุ่งตรงไประดับเซลล์ ระดับเซลล์เลยเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์ทุกส่วนเลยเซลล์ผิวหนังด้วย
อืม
นะคะฉะนั้นพอ Vitalite เข้าไปที่ระดับเซลล์ปุ๊บเซลล์ซึ่งลักษณะกลมๆแล้ว Vitalite จะมีตัวหนึ่งซึ่งเป็นสารพิเศษในคราวหน้าเราจะพูดถึงนะคะด้วยตัวของเขาเองจะมีสารตัวนี้ที่ชื่อว่าพีผ้าพีผ้าจะเป็นตัวเปิดปากเซลล์ให้เซลล์เนี่ยได้รับสารอาหารที่มีอยู่ใน Vitalite เนี่ยเข้าไปปุ๊บพอเซลล์ได้รับสารอาหารปุ๊บเนื้อเยื่อซ่อมแซม อวัยวะทำงานดีระบบทุกส่วนเนี่ยทำงานเป็นปกติร่างกายก็แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุแค่ขวบกว่าจนกระทั่งคุณพ่ออายุแปดสิบ
อืม อืม
เจ็ดสิบกว่าแปดสิบอ่าจะจะอย่างนั้นเลยเพราะว่าไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ร่างกายมีเซลล์ทั้งนั้น
ครับ
ใน Vitalite นะคะลักษณะเม็ดจะเป็นแบบนี้คือใน Vitalite เนี่ยมีสารอาหารที่เซลล์ต้องการ ที่เซลล์ต้องการนะคะพอเราทาน Vitalite เข้าไปปุ๊บเนี่ยเซลล์จะ Vitalite จะพุ่งตรงไประดับเซลล์ ระดับเซลล์เลยเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์ทุกส่วนเลยเซลล์ผิวหนังด้วย
อืม
นะคะฉะนั้นพอ Vitalite เข้าไปที่ระดับเซลล์ปุ๊บเซลล์ซึ่งลักษณะกลมๆแล้ว Vitalite จะมีตัวหนึ่งซึ่งเป็นสารพิเศษในคราวหน้าเราจะพูดถึงนะคะด้วยตัวของเขาเองจะมีสารตัวนี้ที่ชื่อว่าพีผ้าพีผ้าจะเป็นตัวเปิดปากเซลล์ให้เซลล์เนี่ยได้รับสารอาหารที่มีอยู่ใน Vitalite เนี่ยเข้าไปปุ๊บพอเซลล์ได้รับสารอาหารปุ๊บเนื้อเยื่อซ่อมแซม อวัยวะทำงานดีระบบทุกส่วนเนี่ยทำงานเป็นปกติร่างกายก็แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุแค่ขวบกว่าจนกระทั่งคุณพ่ออายุแปดสิบ
อืม อืม
เจ็ดสิบกว่าแปดสิบ
กว่า
ครับ
อ่าจะจะอย่างนั้นเลยเพราะว่าไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ร่างกายมีเซลล์ทั้งนั้นมันเป็นอย่างนี้ค่ะถ้าเราทานสารอาหารเราทานอาหารเสริมตัวอื่นบางทีมันสังเคราะห์แล้วร่างกายเนี่ยเซลล์เราไม่ต้องพูดถึงร่างกายเซลล์เนี่ยดูดซึมพวกสังเคราะห์ไม่ค่อยได้
อืม อืม อืม
จะต้องอะไรที่มันสดๆแล้วก็ โมเลกุลเล็กอืมเป็นอย่างนี้ค่ะอืม
อืม
และอันนี้นี่ปลูกในในน้ำอะไรคะ
ตรงนี้นะคะเป็นน้ำแร่อย่างดีค่ะจะปลูกได้แค่ที่ประเทศไต้หวันเท่านั้นค่ะเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไต้หวันเลยไม่ได้ไม่ได้ผลิตที่ในบ้านเราอะนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าบ่อเนี่ยในคราวหน้าเราจะมาพูดกันถึงรายละเอียดเรื่องการเพาะปลูกนะคะแต่ว่าอันนี้คร่าวๆบอกให้ท่านผู้ชมทราบก็คือว่าบ่อนี้ไม่ได้เป็นบ่อโคลนหรือว่าบ่อตมบ่อนะคะบ่อปูด้วยไทเทเนียม
อือหือ
ซึ่งไทเทเนียมเองเนี่ยเขามีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้ออยู่แล้ว นะคะอ่าแล้วก็มีระยะเวลาการผลิตมีนักนักวิทยาศาสตร์ควบคุมอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะคะแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไต้หวันซึ่งเป็นโรงงานของเราเองเลยก็
อืม
วันนี้ทางทางเมืองไทยเราก็โชคดีที่มีตัวนี้เข้ามาแล้วตอนนี้ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือแค่รายละเอียดเล็กๆนะฮะแต่
ใช่
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมติดตามเราต่อไปเนี่ยก็จะได้เห็นรายละเอียดในการเลี้ยงดูเจ้าสาหร่ายตัวนี้นะ
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะใช่
ค่ะ
กรรมวิธีที่จะโอ้โหประคบประหงม
ผลิตแต่ละอย่าง
ใช
นะครับออก่มาให้เป็น Vitalite แบบนี้ได้เนี่ยมันลำบากยากเย็นขนาดไหน
ใช่ค่ะ ถูกต้องถูก
ค่ะ
นะฮะวันนี้เรามาพูดถึงแค่แค่ประโยชน์หรือว่าคุณ
ต้องค่ะ
ใช่
ค่าที่เราได้รับนะครับจาก
ใช่
ถูกต้องค่ะ
Vitalite ดีกว่า
ค่ะ แล้วก็ Vitalite ขออนุญาตนะคะย้ำอีกนิดนึง Vitalite เนี่ยคือยังไม่ได้ผ่านกรรมวิธีความร้อนเลย
อืม
ใช้ใช้ความเย็น
อ
เป่าให้แห้งเป่าให้แห้งเป็นผงแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เป็นเม็ด
ม
ค่ะกินไปแล้วกินไปหลายเม็ดแล้วค่ะ
แล้วก็ อาอัดเม็ดธรรมดาค่ะฉะนั้นเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติที่เซลล์เนี่ยต้องการเป็นมีสารอาหารครบถ้วนค่ะเซลล์เซลล์สามารถรับได้เลยดูดูคุณโอวรุจะจะแย่งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะกันนี่อ่ะกินกันแบ่งกัน
คุณก็แบ่งมา
เราสองคนจะแบบแยกกันเมื่อกี้
อ่าฮะ
ไม่ใช่เราผมก็ไม่กล้าทานตอนนี้นะครับเพราะผมทานตอนนี้นะผมยิ้มให้ท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะแบบ
คือ ออกรายการ
ใช่เออใช่
ว่า
ออกรายการ
แต่ว่าก็ต้องหอมขอหน่อย
หอมมากเพราะเอ๊กินจนแบบว่ามันหายทุกอย่างแล้วความรู้สึกเราก็เลยผูกพันกับเขามากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่
อืม
ค่ะ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็ ที่เรามีเรามีลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เพิ่งคลอดหรือว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะมีหลายคนเลยถามว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยทานได้ไหมเด็กเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาทานได้ไหม สุนัขทานบางคนรักสุนัขมากนะคุณโอ
อืมอืม อืมอืม
ใช่ค่ะทานทาน
คุณเอ
อืม
รักสัตว์เลี้ยงมากสุนัขทานได้ไหมคะคุณนุ้ยแล้วก็คุณแม่อายุเยอะมากขออนุญาตพอดีพูดสุนัขแล้วไม่คนแก่นี่ทานได้ไหมคะ คุณโอคุณเอว่าทานได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตามมีเซลล์หมดค่ะ
อืม
มีเซลล์หมดแล้วเซลล์ต้องการสารอาหาร Vitalite เป็นสารอาหารที่ครบถ้วน
อ
ที่เราไม่จำเป็นต้องไปทานหลายๆตัวแค่
ืม
Vitalite ตัวเดียวเขามีสารอาหารที่ครบถ้วนเรียกได้ว่าพีระมิดของอาหารเนี่ยครบหมดเลยนะคะครบหมดเลยก็ไป
อืม
Vitalite ไปเป็นสารอาหารของเซลล์ปุ๊บเซลล์ก็ได้รับสารอาหารมันก็เลยกระปรี้กระเปร่า อืมค่ะ
อืมวิธีการทานล่ะครับทาน
เขียวหมดแล้วอะ
ทานยังไงฮะ
วิธีการทานนะคะก็คือตื่นเช้ามาหลักการที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าร่างกายเราเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราต้องการสารอาหารที่เราทานจริงๆคือเราทานข้าวต่างๆอาหารข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีแต่อันนั้นน่ะคือเราทานเพื่อให้ท้องอิ่มด้วย
อืม อืม อือหือ
แต่ลองสังเกตถ้าเราทาน Vitalite นะคะแล้วเรายังไม่ได้ทานข้าวเราจะไม่เป็นโรคกระเพาะเนื่องจากสารอาหารไปไปไปอยู่ไปเคลือบละไปเคลือบกระเพาะละนะคะคือกรดที่ออกมาได้รับสารอาหารละก็ไม่ไม่กัดกระเพาะ
อืม อืม ไม่กัดกระเพาะตัวเอง
อ่าวิธีการที่ถูกต้องที่สุดตื่นมาตอนเช้าค่ะตื่นมาตอนเช้า ฉีกซองแล้วก็
นี่ค่ะ
เทจริงๆที่ถูกต้องไม่ควรเทในมือเทใส่ปากเลย
เทใส่ปากเลยค่ะ อันนี้แบ่งกันอยู่ค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าในมือเราเราไม่รู้สกปรกหรือเปล่าบริษัทจะทางเราเนี่ยจะคิดถึงผู้บริโภคอย่างมากเลยเพื่อให้ไฮจีนิกก็คือสุขสุข
ใช่ค่ะ
อนามัยที่ถูกต้องก็คือว่า
ค่ะ ฉีก
ซองฟอยล์อย่างดีเป็นสูญญากาศฉีกแล้วก็
เทอ่า
ถูกต้องค่ะแล้วก็
แล้วก็ตามด้วย
อืม
ดื่มน้ำตามตอน
น้ำหรือถ้าไม่ตามน้ำ ก็ทั้งปากนั่งเคี้ยวอมกันไปอย่างเงี้ย
เคี้ยวเล่น
อืมแล้วอย่างนี้หนูในกรณีที่คนที่เขาไม่ได้ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะอ้าว
ไม่ได้ป่วย
ทานได้ไหมฮะ
จำเป็นอย่างยิ่งค่ะคุณโอเพราะว่าอาหารที่เราทานทุกวันนี้นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็น
อ้าว
สัตว์เนื้อสัตว์ต่างๆหรืออาหารที่เราทานทุกวันเนี่ยสารอาหารไม่เพียงพอเอาง่ายๆคุณโอข้าวมันไก่มีแตงกวากี่ชิ้น
อืม ใช่ใช่ สามชิ้น
สามชิ้น วิตามินไม่ได้ละแล้วก็มีข้าวมีไก่อยู่
เออ
สามสี่ ชิ้นจะไปครบอะไรคุณโอเนื้อไหมคะ
ครับ
อ่าทีนี้
แล้วบางคนเนี่ยเอ่อมีวิถีชีวิตที่ ที่เรียกว่าซ้ำซากจำเจ
ใช่
ยิ่งพวกออฟฟิศเนี่ยเช้าก็คือแซนด์วิชร้านเดิม
ข้าวกล่อง
ถูกต้อง
เที่ยงก็ข้าวมันไก่เจ้าเดิมตรงนั้น
ถูกต้อง
หรือไม่เป็นข้าวกล่องมาส่ง
เย็นก่อนกลับบ้านก็หิ้วหิ้วข้าวกลับบ้านกลับคอนโด
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
สารอาหารไม่ครบเลย
สารอาหารแทบ ถูกต้องค่ะฉะนั้นเนี่ยถึงเราไม่ป่วยเราก็ต้องป้องกันตัวเองเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยต้องการสารอาหาร
อืม
พอเซลล์ได้รับสารอาหารเขาก็จะฟื้นฟูตัวเองปรับสมดุลร่างกายใช่ไหมคะแล้วก็บำรุงทุกอย่างเราก็ เวลาเกิดอยู่ๆไวรัสมาโจมตีเราไม่รู้เดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมาย
อะไรมันก็ไม่รู้
ค่ะเกิดไวรัสมาปุ๊บเซลล์เราแข็งแรงเซลล์เราก็จะเหมือนทหารนะคุณโอคุณโอคุณเอทหารเวลาแบบว่าไม่ได้กินข้าวไม่อะไรปุ๊บเนี่ยก็อ่อนเพลียใช่ไหมคะแต่ถ้าทหารได้มีอาหารเขาเรียกว่าเต็มท้องเหมือนกับเซลล์เราเซลล์เราเปรียบเสมือนทหารที่ดูแลร่างกายเรา
อืม ครับ อืม
ถ้าเขาอิ่มท้องเขาได้รับสารอาหารปุ๊บเขาก็มีแรงต้านศัตรูศัตรูนี่ก็คือไวรัสเอยอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือเดี๋ยวนี้น้ำเพิ่งท่วมไปนะคะคุณโอมเราไม่รู้อันนี้เราเราตาเรามองไม่เห็นไม่รู้ว่าอะไรบ้างมากับน้ำเชื้อราบ้างอะไรบ้างเราไม่ทราบมากับน้ำน้ำที่เราดื่มฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้เซลล์ในร่างกายเราแข็งแรงนะคะเซลล์ในร่างกายเราแข็งแรงปุ๊บ
อืม ครับ อืม อืม
พอเราเจออะไรแปลกปลอมเขาเรียกว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายมันก็จะต้านได้อืมอันนี้จำเป็นเลยไม่ป่วยยิ่งต้องทาน
อืม อืม ไม่ป่วยก็กิน
ควรอย่างยิ่ง
คือ
ยังเต็มปากอยู่
ค่ะ ไม่ป่วยยิ่งต้องทานเพราะว่าอย่างน้อยๆร่างกายยังมีแรงอยู่ในยังมีแรงอยู่ในการที่จะดูดซึมสิ่งเหล่านี้เข้าไปถ้า
อืม
อืม
ป่วยแล้วยิ่งต้องทาน
มันมันยาก เพราะว่ามันจะดูดซึมยากเวลาป่วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ตอนไม่ป่วยนี่ก็กินเข้าไปเถอะมันจะดูดซึมง่ายไป
ทานเข้าไปเลยถูก
ใช่ต้องเออใช่ต้องบอกป้องกันนะถ้าไม่ป่วย
ป้องกันไว้หมดเลย อืม
อืม
กินไว้ป้องกัน
กินไว้
อืม
เพราะว่าการไม่ป่วยเนี่ย
ป้องกัน
มันก็ดีกว่าการป่วย
ถูกต้อง
ถูก
นะฮะ
ค่ะ
ต้อง
ป้องกันไว้ก่อนก่อนที่จะ
ถูกต้อง
ต้องค่ะ
ป่วย
ถ้าป่วยเยอะๆอย่างพวกเราเนี่ยรักษาทีเนี่ยหมดเยอะนะ
เยอะสิ
สิบเอ็ดปีของโอกี่ปีอะเป็นอะ
ของผมของผมน้อยหน่อยของผมประมาณสักสองสามปีเอง
เออสอง
อืม
อืมสองสามปีแต่เป็นเยอะแต่เป็นเยอะ
สามปีแต่ก็ต้องมานั่งแต่ก็ต้องมานั่งฉีดอินซูลินอะไรที่บ้านมันก็
อืม
ใช
ลำบากถูกป่ะ
มันเยอะ
่
อย่างเอ้ก็ลำบากอะไรเงี้ยต้องนั่งรถ
ครับผม อืม
ใช่
วีลแชร์ตลอดอะเข็นเข้าไปข้างในอืมเมื่อก่อนเวลานั่งนั่งรถอะค่ะทรมานมากเวลานั่งรถทางไกลเพราะว่ากระดูกเราทับเส้นประสาทเอ๊ะต้อง
อืม
ค่ะ
มีมีเบาะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแค่ห่วงยางอะที่เป่าลมอะแต่เป็นของหมอนะสีน้ำตาลอะ
อืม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 
แล้วเวลานั่งก็คือต้องหิ้วไปอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยค่ะนั่งอยู่ในรูอะเพื่อไม่ให้ก้นนะคะก้นกบกับตรง
อ๋อกระดูกก้นกบ
กระแทก
กระแทก
มันมัน
ใช่
ค่ะ
จะตรงส่งตรงไปถึงกระดูกสันหลัง
ใช่ใช่ใช่
อ
ค่ะ
ต้องต้องหิ้วไปด้วยทุกที่กระทั่งดูหนังต้องหิ้วเข้าไปด้วยอะไปไปไป
ืม
ค่ะ
นั่งไปเป่าลมแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
อืม
ถูกต้องก็คือว่าทุกส่วนของร่างกายแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นกระดูกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือทำมามาจากเซลล์ทั้งนั้น
อืม
อืมเอาละครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้รู้จักกับ
อืม
Vitalite นะครับอีกหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ของ PrimeLife นะครับซึ่ง มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยทีเดียว
อือหือ
ใช่ค่ะ
นะครับและทาง PrimeLife เองนะครับก็ยังมีข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับสุขภาพอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเอาไว้คราวหน้านะครับเราจะมาพูดถึง สุขภาพดีๆกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณนุ้ยคุณเอนะครับแล้วก็ผมครับคุณโอนะครับพบกันคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ Cleanze Plus และ Vitalite Plus ล้างพิษ ปรับสมดุล บำรุงเซลล์ ราคากล่องละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซื้อ ห้า กล่อง แถม หนึ่ง กล่อง ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก แปด หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์